เจริญพรโยมพี่โยมป้าทุกท่านนะครับ ก็วันนี้มีธรรมะเล็กๆน้อยๆมาฝากนะครับ เป็นธรรมบทนะธรรมบท ธรรมบทก็คือเป็นชื่อคัมภีร์หนึ่งในพระสูตรตันตปิฎกนะครับ เวลาอ่านพระไตรปิฎกนะให้ไปอ่านพระสูตรก่อนนะ เพราะพระสูตรมันจะมีเรื่องราวพวกชาดกพวกอะไรที่อ่านแล้วเข้าใจง่ายนะ เป็นชาดกเป็นอะไรเงี้ย ถ้าไปอ่านพระอภิธรรมหรือว่าพระวินัยก่อนนี่จะจะไม่อยากอ่านนะครับ เพราะมันยากนะครับ เพราะธรรมบทก็มีหลายเรื่องนะ สมัยเป็นเณรนี่ก็เรียนหลายเรื่องนะธรรมบทเนี่ยเป็นทั้งสี่ภาคห้าร้อยหกร้อยกว่าเรื่องนะครับ วันนี้เอาเรื่องนางสุมนาเทวีมาฝากนะครับ สุมนาเทวีเนี่ยเป็นเป็นลูกสาวคนเล็กของอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีนะครับ ว่าเรื่องนี้ทำไมถึงพี่ถึงเอามาเล่าให้ฟังนะครับ เพราะว่าสุมนาเทวีเนี่ยก่อนจะตายเนี่ยเรียกพ่อมาแล้วก็พูดกับพ่ออยู่สามประโยค ทั้งๆที่ตัวเองเป็นลูกนะ พ่อก็เป็นพ่อแต่ว่าไม่เรียกว่าพ่อนะ เรียกพ่อว่าน้องชาย เออ แปลกดีนะ เรียกน้องชายก่อนตายนะ พ่อก็เลยงงมากเลยก็เลย เอาเรื่องไปถามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ให้คำตอบมานะเดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังนะครับ ก็ในสมัยพุทธกาลเนี่ยโดยปกติแล้วอนาถาบิณฑิกาเศรษฐีกับนางวิสาขาเนี่ยจะนิมนต์พระมาฉันที่บ้านมาเลี้ยงภัตตาหารที่บ้านวันละ สองพัน รูปนะครับ เยอะนะครับ สองพัน รูปนี่ เป็นเศรษฐีนะหลวงป้าสมจิตเลี้ยงพระตอนเช้าสี่รูป งบประมาณกี่บาทวันหนึ่งถึงสองร้อยไหมตอนเช้าอ่ะ เวลาไปร้านแดงเมื่อเช้าเท่าไหร่ เมื่อเช้าเท่าไหร่ เออ เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยเช้าเดียวนะ สองร้อยกว่าร้อยกว่านะครับ แต่ว่านางวิสาขากับนาถาบิณฑิกาเศรษฐีนิมนต์พระมา มา มาทานข้าวที่บ้านทุกวันเลย วันละสองพันรูปนะครับ สองพันรูปสมัยก่อนพระเยอะนะ อืมวัดพระธรรมกายนี่ก็สองพันแล้วที่เอาฉันเนี่ยสองพันสามพันนะครับ บ้านใหญ่ครับป้าเศรษฐีก็มีคฤหาสน์นะ <laughs> ก็นิมนต์พระมาฉันทุกวันอย่างนี้นะครับมาเพราะปกติแล้วของพระอริยบุคคลก็คือตั้งแต่พระโสดาบันเนี่ยท่านท่านก็เขาก็จะมีปกติให้ทานนะก็คือให้ทานเป็นปกติเหมือนเราล้างหน้าแปรงฟันเนี่ยเราก็ทำเป็นปกตินะท่านท่านก็ให้ทานเนี่ยท่านก็ทำเป็นปกติของท่านอยู่แล้วนะวันไหนไม่ให้ทานเหมือนมันกระสับกระส่ายนะมันมันไม่ได้ทำมันขาดอะไรไปสักอย่างอะไรอย่างนี้นะครับนะท่านก็ให้ทานปกตินะครับนิมนต์พระมาให้ทานนะครับ ทั้งอนาถาทั้ง นางวิสาขาเลยนะเวลาชาวเมืองเนี่ยชาวบ้านคนอื่นอยากจะถวายทานเนี่ยต้องมาขอโอกาสอนาถากับนางวิสาขาก่อนนะเพราะว่า นางวิสาขากับอนาถาเนี่ยจะรู้ว่า เวลานิมนต์พระมาเนี่ยต้องทำยังไงนะอะไรก่อนอะไรทำก่อนอะไรทำหลังแล้วก็ ท่านก็จะรู้ว่าพระชอบใจอะไรไม่ชอบใจอะไรนะครับ นะครับอะไรเป็นสัปปายะพระโอ้อันนี้พระชอบอันนี้อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ ชอบกับติดในรถไม่เหมือนกันนะครับอย่างลูกศิษย์ของพระสารีบุตรบัณฑิตสามเณรน่ะ ท่านก็ตรวจดูเลยว่าสามเณรเนี่ยจะได้อะไรถึงจะบรรลุธรรมนะท่านบอกจะได้ปลาตะเพียนแดงนะท่านก็ไปบิณฑบาตแล้วก็ได้ปลาตะเพียนแดงมาให้เณรแล้วก็เณรก็นั่งสมาธิเนี่ย บรรลุธรรมนะครับสามเณรบัณฑิตลูกศิษย์ของพระสารีบุตรเนี่ยนะครับที่เป็นสัปปายะ ที่ท่านท่านชอบอ่ะท่านอัธยาศัยท่านไปอย่างนั้นอ่ะนะ ทีนี้ นะคนอื่นชาวบ้านคนอื่นที่จะถวายทานเนี่ยต้องไป ปรึกษาอนาถากับวิสาขาก่อนนะครับนะถึงจะทำบุญให้ทานนะครับเพราะว่าถ้าเกิดไม่ไม่เอาอนาถากับไม่ไปปรึกษาอนาถากับวิสาขาเนี่ยคนอื่นก็จะติเตียนว่าเออถวายทานอะไรกันไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรประมาณนี้นะครับทำไม่ถูกนะครับ ทีนี้พอเวลาล่วงการผ่านไปเนี่ยท่านก็จะหาคนมาทำแทนหน้าที่นะครับมาทำหน้าที่แทนตัวเองในการดูแลเลี้ยงพระเนี่ยนะวิสาขาก็ได้ลูกสาวของลูกสาวตัวเองทีนึงมาทำหน้าที่แทนตัวเองนะเหมือนป้าสมจิตเงี้ยแก่เราก็จะหาใครมาเลี้ยงพระตอนเช้าแทนก็ต้องหาคนมารับตำแหน่งแทนใช่ไหมครับเอออนาถากับวิสาขานะก็วิสาขาก็ได้ลูกสาวตัวเองนะครับลูกสาวของลูกสาวตัวเองมาทำหน้าที่แทนเลี้ยงพระนะ ส่วน อนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ได้ลูกสาวเหมือนกันนะลูกสาวคนแรกชื่อที่มาทำหน้าที่แทนคนแรกชื่อว่ามหาสุภัททานะครับ มหาสุภัททาเนี่ยก็เลี้ยงพระไปได้สักระยะหนึ่งแล้วก็ ตัวเอง ได้อยู่ใกล้พระได้ฟังธรรมก็ได้เป็นพระโสดาบันนะครับ แล้วก็ พอถึงอายุแต่งงานก็แต่งงานแล้วก็มีสามีก็แยกไปก็ไม่ได้ทำหน้าที่นี้ อนาถาก็เลยหา จุลสุภัททาซึ่งเป็นน้องสาวของมหาสุภัททามาแทนอีกคนหนึ่งนะครับ คนสุดท้ายที่ได้มาก็คือนางสุมาณาเทวีนี่แหละเป็นลูกสาวคนสุดท้องนะ สุมาณาเทวีเนี่ย พอมาดูแลพระทุกวันมาอะไรได้ถวายทานได้อะไรก็ บรรลุธรรมเป็นพระอนาคามีนะครับสองคนก่อนนี่เป็นอะไรครับ เป็นพระโสดาบันนะ คนนี้เนี่ยลูกสาวคนเล็กเนี่ยได้ถวายทานไปด้วยฟังธรรมไปด้วยก็ได้เป็นพระอนาคามีนะครับ พระอนาคามีทีนี้ แกก็เป็นโรคนะเป็นโรคเป็นโรค พระอริยบุคคลก็เป็นโรคได้นะครับมันเป็นเป็นโรคทางกายนะครับขนาดพระละพระไอพระโมคคัลลานะยังก่อนตายนี่กระดูกแหลกละเอียดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นเป็นกรรมของท่านนะเคยฆ่าพ่อมาฆ่าแม่ไว้นะครับ นะ สุมนาเทวีก็ได้บรรลุอนาคามีนะครับ ก่อนที่ตัวเองป่วยแล้วจะตายเนี่ยกระสับกระส่ายก็ให้ไปเรียกพ่อมา แล้วก็พูดกับพ่อพ่อก็ถามว่าเป็นอะไรเหรอนะ ลูกสาวสุมาณเทวีก็ตอบว่าไม่ได้เป็นอะไรหรอกน้องชายนะพูดอย่างนี้นะเออเรียกพ่อตัวเองว่าน้องชายนะครับ เอ้ยเจ้าเพ้อไปหรือเปล่าไม่ได้เพ้อหรอกน้องชายเออก็พูดอย่างนี้นะแล้วก็พูดอีกประโยคนึงแล้วก็ ขาดใจ ไปเลยนะครับตายเลยนะ เศรษฐี ด้วยความที่ว่าเศรษฐีนี่อนาถบิณฑิกานี่เป็นพระอริยบุคคลเหมือนกันนะครับเป็นพระโสดาบันนะครับ ได้ฟังอย่างนี้เอ๊ะ ลูกเราก็เข้าวัดทำบุญทำไมก่อนจะตายเพ้อ ไม่มีสติหลงลืมสติแล้วก็ตายไปอย่างนี้นะคิดอย่างนี้นะคิดอย่างนี้ว่านึกว่าตัวเองลูกตัวเองอะเพ้อแล้วก็ คงจะกลัวจะไปไม่ดีแหละนะเวลาญาติตายหรือว่าเพื่อนเราตายเนี่ยเวลาเราอวยพรให้ ส่งสติกเกอร์ส่งอะไรให้เราจะบอกว่าไงบอกว่าเออขอให้บุญรักษาขอให้ ให้ไปสู่สุคตินะมีไหมญาติตายแล้วก็บอกเออขอให้ไปทุกตินะไม่มีใช่ไหมครับก็ขอให้ไปสุคตินะสุคติก็คือตั้งแต่มันมนุษย์เนี่ยมนุษย์ก็สุคตินะมนุษย์สวรรค์หกชั้นไปถึงพรหมโลกไปถึงนู้นเลยนะก็บอกขอให้ไปสุคตินะครับ เศรษฐีก็นึกว่ากลัวกลัวลูกตัวเองไปทุคติก็เลยพอเผาเสร็จอะไรเสร็จก็ไปหาพระพุทธเจ้าแล้วก็เล่าเรื่องให้พระพุทธเจ้าฟังแล้วพระพุทธเจ้าถามว่าเศรษฐีทำไมวันนี้ร้องห่มร้องไห้มาวัดล่ะเออท่านก็ว่าอย่างนี้ ก็เล่าให้พระพุทธเจ้าฟังบอกว่าเนี่ย ลูกสาวก่อนตายเนี่ยเรียกเราว่าลูกชายอย่างนั้นอย่างนี้เออพระพุทธเจ้าก็บอกเออที่ลูกสาวพูดอย่างเงี้ยถูกแล้ว เออน้องชายน้องชาย ที่ลูกสาวเรียกอย่างเงี้ยถูกแล้ว เพราะว่า ลูกสาว ลูกสาวเป็นพระอะไร พระอนาคามี ส่วนตัวเศรษฐีเนี่ยเป็นพระพระโสดาบันนะ พระอริยบุคคลเนี่ย มันจะมีอะไรบ้างมีพระโสดาบันมีพระสกทาคามีพระอนาคามีแล้วก็พระอรหันต์นะไล่ลำดับขึ้นไปนะพระโสดาบันนี่ก็คือ คือพระเนี่ยรวมเรียกว่าพระอริยบุคคลถ้าเกิดเหมือนเราพูดกันอ่ะโอ้ใครได้ทำบุญกับพระอรหันต์นี่บุญทันตาเห็นใช่ไหมเออเหมือนถูกลอตเตอรี่นะใครได้ทำบุญกับพระอริยคนเหมือนถูกลอตเตอรี่นะอย่างโยมป้ามีร้อยหนึ่งนะเอาไปซื้อโหลขับชอยใช่ไหมปกติร้อยหนึ่งก็ซื้อกาแฟซื้อไอ้ หมักต้องโหลได้ไม่กี่ชิ้นใช่ไหมป้าแต่ว่าถ้าไปถูกลอตเตอรี่นี่มันมันได้กลับมาเยอะนะเออถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยมันได้กลับมาเป็นสิบยี่สิบล้านเลยนะหกสิบล้านก็มีนะเออสิบแปดล้านก็มีนะถ้ามันถูกนะก็คือการที่ได้ทำบุญกับพระอริยบุคคลเนี่ยถือว่าโชคดีนะถือว่ามันมันจะได้ผลตอบแทนเยอะได้บุญเยอะนะพระอริยบุคคลก็คือมีตั้งแต่พระโสดาบันเลยขั้นแรกเนี่ยพระโสดาบันขั้นที่สองพระอนาคามีนะซึ่งลูกสุมนาเทวีเนี่ยเป็นพระอนาคามีใช่ไหมสุมนาเทเอ่อสุมนาเทวีลูกของเศรษฐีเนี่ยเป็น พระอนาคามีก็คือ สูงกว่าพระโสดาบันก็เลยเรียกเศรษฐีว่า น้องชายใช่ไหมเพราะว่าเป็นใหญ่ กว่าเหมือนเนี่ย เจ้าวาดเนี่ยหลวงพี่ภูเนี่ยเป็นใหญ่สุดใน ในวัดใช่ไหมรองมาหลวงพี่กิตใช่ไหมรองมาก็หลวงพี่ใช่ไหมรองไปก็พี่ศิลาวุธอะไรเงี้ยนะก็เลยเรียก นะลูกสาวก็เลยเรียกเศรษฐีว่าน้องชายนะพระพุทธเจ้าก็พูดอย่างนี้แล้วก็แล้วก็คุยธรรมะกันต่อพระพุทธเจ้าก็เลยบอกว่าคนที่ไม่ประมาทในการใช้ชีวิตเนี่ยก็จะบันเทิงร่าเริงเพลิดเพลินในโลกทั้งสองโลกทั้งสองคือโลกไหนบ้าง ก็คือโลกมนุษย์กับเทวโลกนะถามว่าคนไม่ประมาททำไมถึงเพลิดเพลินนะเพราะว่าทำบุญตลอดก็คือคนที่ไม่ประมาทนะอย่างถ้าป้าสมจิตประมาทก็ป่านนี้ก็ไปอยู่ ไอ้ที่แทงม้าใช่ไหมป้าถ้าประมาทก็คงไม่มาทำบุญที่วัดแล้วก็ไปสนามม้าไปแล้วใช่ไหมอันนี้ไม่ประมาทก็คือมาทำบุญทุกวันนะนั่นก็เลยว่าคนที่ไม่ประมาทเนี่ยจะบันเทิงในโลกทั้งสองนะครับ นะ ส่วนสุมนาเทวีเนี่ยที่เป็นอนาคามีเนี่ยพอตายไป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 อยู่สวรรค์ชั้นไหนรู้ไหมครับ ไปสวรรค์ชั้นดุสิตก็คือชั้นที่ สี่นะครับชั้นที่สี่ ธรรมดาของพระอริยบุคคลหรือว่าพระโพธิสัตว์เนี่ยก็จะ ไปอยู่สวรรค์ชั้นนี้นะสวรรค์ชั้นนี้พิเศษยังไงทำไมพระโพธิสัตว์พระอริยบุคคลถึงไปอยู่เพราะว่า สวรรค์ชั้นนี้อายุก็อายุทิพย์เนี่ยไม่ไม่มากไม่น้อยไปนะแล้วก็เวลาอยากจะกลับลงมาเกิดในโลกมนุษย์เพื่อสร้างบารมีเนี่ยก็หลับตาอธิษฐานจิตแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับ นะก็บึ๊บดับแล้วก็ลงมาได้เลยนะครับ พระโพธิสัตว์ส่วนมากอะไรก็จะไปชั้นนี้ชั้นสี่เหมือนที่หลวงพ่อเราตอนมี ดี เอ็ม ซี ท่านบอกว่าอะไรสิ่งที่ต้องสั่งสมคือบุญกุศล แล้วก็อะไรอีก สิ่งที่ต้องแสวงหาคือพระรัตนตรัยภายในก็คือให้เข้าถึงธรรม ที่พักระหว่างทาง อ่าดุสิตบุรีวงบุญพิเศษคือสวรรค์ชั้นสี่นี่แหละนะ นะครับก็อธิษฐานจิตเอานะครับอืมชั้นสี่ก็สร้างจะสร้างบารมีกันหลวงพ่อก็ก็ ไปส่วนมากก็นิยมไปสวรรค์ชั้นนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ปกิณกธรรมก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเรารับพรพระกันนะครับ อันนี้ป้าเปียกมารับพรไหมนี่วันนี้ <laughs> ให้เรานึกถึงบุญที่เราได้ตั้งใจมาสั่งสมบุญอีกวันหนึ่งนะ เป็นวันที่เราโชคดีที่ได้ ลืมตามาแล้วก็ยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เป็นผู้ไม่ประมาทมา สั่งสมบุญสร้างบารมี เราก็นึกถึงบุญนี้อธิษฐานจิต แล้วก็ส่งบุญนี้อุทิศส่วนกุศลให้กับหมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคะลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปชิตังตุยหังคิปะเมวะสมิชันตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติละโสยะถา เววันชันตุสาภโรโคเวนัสตุมานเตภวันวัน โยสุขีเทคายุโกภวันสาพินทิโยเววัน ตุสาภโรโคเวนัสตุมานเตภวัตวัน โยสุขีเทคายุโกภวัน พินทิโยเววันชันตุสาภโรโควิน สาธุมานเตภวันวันดารายโยสุขีเท ยุโกภวะ อานาสิเลสานิจังวุธาปัจจายโน ตาโลธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เราบูชาพระกันนะครับอรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเรา สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา